ดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสมาดีกันสุขสุขคนพี่น้อง อ่ะตกตอนเย็นมาวันนี้ พามาชม พามาชมพระอาทิตย์ตกน้ำโอ้โทรศัพท์ญี่ปุ่นเป็นนี่ยังวะ ประมาณมันวูบวาบวูบวาบอย่างนี้อ่ะ นี่ถ้าย้อนแสงมันจะเป็นวูบวาบวูบวาบ
นี่เอามาทิม ตั้งเนื้อคุณอีก นี่อ่ะค่อย นี่อ่ะ
เบิ้งพี่น้อง ไอ้บนจิตใจเบิ้ง ตะเวนกำลังสิตกหกโมงกว่าพี่น้อง
กินในรถมือ ก็ไม่มือ
คนมานั่งชมพระอาทิตย์ตกน้ำ เดี๋ยวเราจะเดินดูของกินค่ะพี่น้อง ยังเบิ้งของกิน อันนี้หมึกสด หมึกย่างหมึกสดพี่น้อง อันนี้เป็นยำรสเด็ดหน้าหาดกะหลิม ยำรสเด็ดหน้าหาดกะหลิมมียำทุกอย่าง ยำรวมมิตรทะเล อันนี้กระดาชาไข่มุก หน้าหาดค่ะพี่น้องหน้าหาดพูดเบิงเบิงเบิงพระอาทิตย์ตกน้ำน้ำยังงามเลย ไปแล้วน้องบัวเดินไปทางไหนแล้วไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็น มันปิ้ง กล้วยปิ้ง นี่เป็นลูกชิ้นทอด น่ากินมากพี่น้อง น่ากินมากมากเลย อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นไฟ ซีสไตล์บัง อันนี้ก็เป็น หมาล่า พี่น้อง เราญาติค่อยไปไหนแล้วเนี่ย นาหาดกะลิมย่ำแรงพี่น้องจะมีเฉพาะตอนเย็นนะคะกับอาหารการกินเนี่ยจะมีเฉพาะย่ำมาแรงเด้ น้ำยำไยน้ำกระเจี๊ยบน้ำใบเตยโอ้เป็นตะแซ่บแท้ ชมทะเลไปด้วยดูของกินไปด้วย อันนี้ผัดไทยตรงนี้ผัด ผัดหอย
กองเชียร์ก็แบบว่าดู
ผัดไทยผัดหอยตรงนี้อร่อยเย้ผมเคยมาซื้อกินประจำพี่น้อง มาทีไรไม่เคยพลาด แต่ปีนี้ยังมาท่านได้กิน โรตีกล้วยกล้วยหอม ป้าดไปจะกินเนาะ <laughs> น่าทานน่ากินมากมาย อันนี้ก็จะเป็นโรตี ไส้หวานไส้เค็มโรตี เชฟ อามาหาหน่อยกินส้มพาทิตย์ตกน้ำไปพร้อม พี่น้อง ส้มตำ เอาญาติข่อยไปทางใดเนาะน้องวัวข่อยไปทางใดเนาะบัด เอาว่าสิหากินนั่น หมึกย่างนี่หมึกย่างเจ้านี่ก็สิอร่อยอยู่ นี่เดี๋ยวยายบดสิมากินหมึกย่างนี่ละ ไม้ละยี่สิบบาทตัวละหกสิบบาทหมึกไข่ตัวละหกสิบบาท ซื้อแล้วเดี๋ยวเราก็ไปนั่งกินตรงโน้น นั่งกินลมชมวิว ยำนะคะ เราชนะเพิ่นกระรับ ห้วย อ้าวแล้วกินไร เบิ้งพระอาทิตย์ตกน้ำไปน้ำนะพี่น้องเบิ้งแนวกินไปพร้อม หมูปิ้งไก่ย่างหมูปิ้งนมสด หมูปิ้งนมสดพี่น้อง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อ้าว บ่เห็นบ่เห็นญาติบ่นี่ ยายบนสิซื้อหมึกย่างไปนั่งกินหั่น อันนี้ยำ ข้าวยำ โอ้ย น้องบัวไปทางไหนวะ ข้าวมันไก่ บ่เห็นญาติบ่เห็นญาติปะนี่ญาติไปทางไหนบุ ไปทางไหนเนาะน้องบัวนี่เนาะ นั่งเก็บผักกันจะเข้าจะหาแนวกินพี่น้อง น้ำบ่ คลื่นกระทบฝั่งด้านนี้จะบ่จะบ่มีชายหาดเด้ สวยไหมลูก สวยไหมชอบไหม หาดกะหลิม อู้นแสงไฟบนผลไอ้ร้านริมเลอ่ะ แสงไฟขาวๆแผลบๆแผลบๆเนี่ยนะพี่น้องร้านริมเลที่ยายบนกับน้องบัวไปนั่งกินมานั่น เบิ่งเรือประมงออกหาปลาดู อันนี้คืนแห้งเนี่ยคืนยามแล้งคืนแห้งเลยนี่ อันนี้ถือว่าแรงนะเนี่ยคืนเนี่ย ริมเรริมเร คนมานั่งกินพี่น้อง คนมานั่งกินอาหารอยู่ริมเล มันจะเป็นฟุตบาท บนรถแล่นขึ้นไปแอนกัมมาลา ได้บรรยากาศขนาดนี้นี่ โอ้ยโอ้ยยายบนเลยไปเห็นน้องบัวจากแล้วเราไปทางไหนวะ ไปนั่งจุดขึ้นเลี้ยวท้ายรูปเซลฟี่อยู่บันไดบุ ไปสั่งปลาหมึกย่างกัน เดี๋ยวจะไปสั่งปลาหมึกย่างกันพี่น้อง เราใส่สุดแดงดอก น้องบัวเราใส่สุดแดงดอก รถรับครับรับ รับนั่นลงไปแล้ว ตะวันรับลงไปแล้ว อืม อืม อยากกินหมึกย่าง ร้านไหนบ้าง
In Thailand.
โอเคนะนะ คนละครึ่งจ้า น้องคนละครึ่งเลยลูก คนละครึ่งหนึ่งร้อย มึกย่างก็ เอาดูให้หน่อย ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เห็นน้องวัวพี่น้องไปทางไหนวะน้องวัว โอ้ยพูดไปยืนอยู่ผลน้องบัวพูดเดี๋ยวยายบนได้เนี้ยกินกันสิยางไปหาแก เห็นละ แกไปเซลฟี่ ร้านอาหารริมรี น่ากินว่าพี่น้องหมึก หมึกย่าง บาร์บีคิวหมาล่า ได้วิว เอาพี่น้องเดี๋ยวยายบนไปเอาเนี้ยกินก่อน